สวัสดีครับ แฟนบอลทุกท่าน โดยวันนี้พบกับช่องสตาร์คอมเมนต์ช่องแห่งการรวบรวมความคิดเห็นและคอมเมนต์ของแฟนกีฬาต่างชาติในอาเซียนนะครับ สำหรับวันนี้นั้นเราจะมาฟังคอมเมนต์และความคิดเห็นของแฟนบอลญี่ปุ่นและอาเซียนกันนะครับ ขอแสดงความยินดีกับเช็คสุโชคสารชาติด้วยนะครับ หลังจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงกับซัปโปโรในการปล่อยตัวเช็คสุโชคสารชาติไปร่วมทีมถาวรตกลงสัญญา ห้า ปีนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงปล่อยตัวกองกลางอย่างสุโชคสารชาติไปร่วมทีมดังจากเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นอย่างคอนซาโดเล่ซัปโปโรโดยระยะเวลาสัญญา ห้า ปีนะครับ เช็คสุโชคสารชาติ แข้งวัย ยี่สิบสี่ ปี ย้ายจากปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด คอนซาโดเล่ซัปโปโรโดยสัญญายืมตัว หก เดือนสำหรับเลกสองของฤดูกาลเจลีก สองพันยี่สิบสอง นะครับ ฤดูกาลนี้สุโชคสารชาติลงสนาม เจ็ด นัดในเจลีก หนึ่ง และสามารถทำได้ สาม เอสซิสต์ในเจลีกฤดูกาลนี้นะครับ หลังจากมีข่าวสุโชคสารชาติย้ายไปอยู่ซัปโปโรได้มีคอมเมนต์และความเห็นแฟนบอลญี่ปุ่นในอาเซียนได้มีความสนใจอยู่บ้างนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นกันเลยนะครับ คอมเมนต์แรก เป็นเป้าหมายสำหรับช่วงเวลานี้เลย คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นคนต่อไปนะครับ นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสม รอยยิ้มนี้ แต่ฉันมีความสุขมากๆ สู่โชคปีหน้าขอให้เล่นเต็มคันเร่ง คอมเมนต์แฟนบอลคนต่อไปนะครับ เย่ มีความสุขมากๆ คอมเมนต์คนต่อมานะครับ โดยจังหวะนี้ รอยยิ้มนี้ ยินดีต้อนรับนะ คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นคนต่อไปนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม ฉันรอคอยความสำเร็จของคุณในวันนี้ คอมเมนต์ท่านถัดไป คุณให้ข่าวดีกับฉัน คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นคนต่อไปนะครับ ฉันดีใจมาก มาทำให้ดีที่สุดกันเถอะ คอมเมนต์คนต่อมานะครับ ผมคิดว่าพักนี้คือนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นการเสริมทัพครั้งใหญ่ที่สุด นี่เป็นข่าวดีเลย คอมเมนต์คนต่อมานะครับ นับว่าเป็นข่าวดีเลยนะ คอมเมนต์คนต่อมา ยินดีด้วยนะสุโชค คอมเมนต์ท่านถัดมา ฉันรออยู่นะสุโชค คอมเมนต์ท่านถัดไปนะครับ คุณทำมันได้สุโชค คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นคนต่อไปนะครับ ฉันมีความสุขจัง คอมเมนต์ท่านถัดไปนะครับ นี่คือสุโชคกับมิคามิซังก่อนเกม อย่างไรก็ตามขอขอบคุณสำหรับการซื้อนะ คอมเมนต์ท่านถัดไป ฉันดีใจที่ตัดสินใจโอนเช็คเรียบร้อยแล้ว คอมเมนต์แฟนบอลคนต่อมานะครับ โอ้ สัญญาระยะ ห้า ปี คอมเมนต์ท่านถัดไปนะครับ นับว่าเป็นข่าวดี แต่เราต้องปรับปรุงความแข็งแกร่งของทีม เพื่อไม่ให้ต้องอาย เช็คตัวเองหรือสโมสรเก่าของเขา คอมเมนต์ท่านถัดไปนะครับ จบเกม สุภโชคหวนคืนชัยชนะ แต่เป็นผลแพ้ย่อยยับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณไม่ยกระดับทีมของคุณ ผมกังวลเกี่ยวกับฤดูกาลหน้า ฉันสงสัยว่าผู้เล่นบางคนรู้หรือไม่ว่านี่เป็นการแข่งขันแบบประเมิน และนี่ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของแฟนบอลญี่ปุ่นนะครับ ขอแสดงความยินดีกับสุภโชค ต่อไปเราจะมาฟังความเห็นแฟนบอลอาเซียนกันเลยนะครับ คอมเมนต์แรก ชอบจัง อาจจะเป็นชนาธิปอีกคนของประเทศไทย ต้องการโค้ชที่เหมาะสมเท่านั้น ผู้เล่นของพวกเขาดีมาก เราหวังว่าจะได้เห็นเวียดนามเล่นในเวิลด์คัพ แต่ถ้าเป็นประเทศไทย ฉันก็ยังยินดีกับพวกเขา ภาคภูมิใจมากเมื่อวันนั้นมาถึง คอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนคนต่อมานะครับ เป็นการพัฒนาที่ดีที่สุดสำหรับฟุตบอลประเทศไทย หวังว่าผู้เล่นอาเซียนจะเล่นในต่างประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะลีกญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และยุโรป คอมเมนต์ท่านถัดมานะครับ สัญญา ห้า ปี ช่างเป็นการอัปเกรดครั้งยิ่งใหญ่ เขายังหนุ่ม และอาจจะพัฒนามากขึ้น โชคดีสุภโชค คอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนคนต่อไปนะครับ ประเทศไทยมีผู้เล่นที่ดี แต่โค้ชไม่ดี ถ้าโค้ชสามารถรวมผู้เล่นได้ พวกเขาจะแข็งแกร่งเกินไป คอมเมนต์ท่านถัดมานะครับ ฮานอย เอฟ ซี สโมสรที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ดีสำหรับเขาในการรักษาเขาและมานั่งสวยๆ กำลังรอเขาอยู่ คอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนคนต่อไปนะครับ ยินดีด้วยจากเวียดนามสุภโชค คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ทำได้ดีมาก เมสซี่ที่สองของประเทศไทย คอมเมนต์ท่านถัดมานะครับ สุภโชค ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องสำหรับอาชีพของคุณ คอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนคนต่อไปนะครับ จากรุ่นชนาธิปสู่รุ่นสุภโชค และสู่รุ่นไม่มีวันสิ้นสุดต่อไป คอมเมนต์ของท่านถัดมานะครับ โชคดีนะเพื่อน คอมเมนต์ของคนต่อมา ความภาคภูมิใจของนักเตะไทย คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ โชคดีสุภโชคจากเวียดนาม คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ สัญญา ห้า ปี นั่งดูเพื่อนเตะบอลยาวถึง ห้า ปี คอมเมนต์ของคนต่อมา นักเตะไทยที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาคือคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด คอมเมนต์ถ้าถัดมานะครับ สัญญา ห้า ปี ฉันมีความสุขมากๆ ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างทั้งสองลีก และนี่ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของแฟนบอลอาเซียนนะครับ ว้าว สัญญา ห้า ปี สมควรจริงๆ ถ้าดูสถิติของเขา เจ็ดนัดสามแอสซิสต์ จบไปแล้วนะครับ กับความเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ และนี่ก็เป็นมุมมองและความเห็นบางส่วนของแฟนบอลญี่ปุ่นและแฟนบอลอาเซียน หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความเห็นกันอย่างไรบ้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์พูดคุยกันเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อๆไปได้นะครับ สวัสดีครับ